สวัสดีค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้สิมาเก็บอันหมากผลไม้คือเก่าล่ะ แต่มื้อนี้บ่เก็บดอกค่ะ มาตักเอามื้อนี้ มื้อนี้ได้ของตัก ไปซื้อมาแล้วน่ะ นะพี่น้อง ร้อย โอ้ย 75 74 โครนพี่น้อง ข้อยซื้อมาสองอัน นี่แหละ มื้อนี้เราสิมาตักให้พี่น้อง แต่ว่าถ้าอัน เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งตอนตักเนาะพี่น้องเนาะ อันมื้อนี้นะ บ่จักปานใด เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดพี่น้องเอ้ย จักเป็นอากาศจั่งใดดอกมื้อนี้ ข้อยก็เลย อันจั่งถ่ายยากแน่ เดี๋ยวจะยังเบิ่งกันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อแล้วพี่น้อง นี่ล่ะให้เบิ่ง เดี๋ยวข้อยก็สิเมือเลยล่ะ เพราะว่าลูกมันบ่สุกหลาย มันต้องเก็บทีละลูกพี่น้อง เสียดาย ไว้เก็บอีกจักมื้อสองมื้อก่อน นี่ล่ะ มันยังออกลูกแดงๆ อยู่ มันยังบ่นิ่มเลย มันก็หลายอยู่ล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ยังเจอกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้แน่เด้อ อย่าลืมอัน มือใหม่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ลองเบิ่งซื่อๆ <laughs> ว่ามันสิเป็นแนวใด ครั้งแรกที่ถ่าย ปากแห้งหิวน้ำ ขอบคุณหลายๆ ที่อันผู้ใดเบิ่งนำ มื้อนี้นะเก็บได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันบ่สุก บ่สุกปานใด มันยังออกลูกแดงๆ ยังหลายอยู่เบิ่งเนี่ย ข้อยนั่งอยู่นี่ อันหิวข้าวแล้ว เจอกันใหม่เด้อพี่น้อง งวดหน้าเดี๋ยวสิให้บ่าวเต้ยอันมาเป็นตากล้องให้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานงวดนี้นะ ข้อยมาผู้เดียว เพิ่นผู้เหล่าอังคารหน้าล่ะ เพิ่นจะขึ้นมา ซั่นละเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง สรุป ได้มื้อนี้ ข้อยก็ได้เก็บมือเอาพี่น้องเอ้ย มันซ่า หิวข้าว มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อใดอ้ายเต้ยเพิ่นมา เดี๋ยวสิพาไปเก็บ บ่แน่ดอก อาจจะเป็นวันเสาร์นี้ ถ้าหมู่มาก็สิพาไปเก็บ จะสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ข้อยสิตักเอาบัดนี้ ตักแล้วข้อยสิมาเลือก เป็นใบไม้นำแน่ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าว หิวข้าวหิวน้ำ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าได้ส่ำใด ปุกนี่นะ ถ้าเต็มนี่นะ เต็มนี่นะ ประมาณเท่าไหร่วะ 2 กิโล อันนี้หนักเติบเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแช่แข็งไว้ เอาไว้เฮ็ดขนมพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นเฮ็ดดอกว่าพาย เฮ็ดพายเขาเอิ้นขนมมันล่ะอยู่นี่ ข้อยก็ ถ้าได้หลายก็สิ ฝาก ถ้าเพิ่นมีผู้ซื้อก็สิขายหั้นนะ ผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นมักซื้อ ซื้อไปเฮ็ดน้ำซอสน้ำหยังเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง โอเคเนาะ สิได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย หิวข้าวขนาดนี้ จ้า แล้วค่อยเจอกันตอนกินข้าว จ้า